สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่วันนี้พบกับหมอปัณฑิตานะคะ หัวข้อวันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงลูกแบบ Growth Mindset ค่ะคำว่า Growth Mindset นะคะมันก็จะเป็นคำใหม่เนาะซึ่งแบบหลายๆบ้านอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามันคืออะไรนะคะ แต่ก็คือมันก็คือทฤษฎีหนึ่งในการที่เลี้ยงลูกค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยทฤษฎี Growth Mindset เนี่ยถ้าเด็กที่มี Growth Mindset เนี่ยค่ะมันจะทำไปสู่การให้เด็กเนี่ยมีการประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ค่ะ วันนี้หมอก็จะมาอธิบายนะคะว่าการเลี้ยงลูกแบบ Growth Mindset เนี่ยเราจะเลี้ยงลูกยังไงเนาะรวมถึงแบบวิธีการที่จะพูดคุยรวมถึงวิธีการเลี้ยงลูกแบบนี้ค่ะ คำว่า growth mindset นะคะคำนี้มันหมายถึงว่าการที่เราเนี่ยทำในสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะทำได้นะคะ คือได้แบบลองทำหรือว่าได้แบบทำแล้วประสบความสำเร็จเนาะซึ่งตรงนี้มันก็คือการที่เราอะมีความคิดที่เราแบบเติบโตขึ้นออกจาก comfort zone เดิมๆนะคะ ซึ่งแบบการที่เรามี growth mindset มันจะทำให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นค่ะ การเลี้ยงลูกให้ลูกมี growth mindset เนี่ยนะคะ ก็คือเราเลี้ยงลูกแบบที่ให้ลูกอ่ะมีการเติบโตทางความคิดนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยก็คือให้ลูกเนี่ยมีความกล้าที่จะลองคิดหรือว่าลองทำอะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ โดยที่แบบตัวเขาเองเนี่ยมีความต้องการอยากจะทำอันนั้น แล้วก็ลูกแบบออกมาจาก comfort zone เดิมๆค่ะ สามารถทำสิ่งที่เขาไม่คิดว่าเขาจะทำได้เนาะ ซึ่งจุดเนี้ยถ้าลูกเราอ่ะมี growth mindset นะคะ มันก็จะทำให้ลูกเราเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ รวมถึงนอกจากประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เขาจะมีความสุขในชีวิตของเขา แล้วก็เขาจะเป็นคนที่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ได้ค่ะ คำว่า fixed mindset นะคะ คำนี้คำว่า fix มันก็คืออยู่กับที่เนาะ มันก็คือจะตรงข้ามกับคำว่า growth mindset นะคะ คำว่า fixed mindset เนี่ยหมายถึงการที่ตัวเราเองอ่ะ คือไม่เชื่อมั่นในตัวเองเนาะ แล้วก็ไม่ออกจาก comfort zone เดิมๆ ไม่ลองทำอะไรใหม่ๆ คือมีแบบแบบแผนที่แบบฉันเป็นหนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง ไม่ไปทางสอง ไม่ไปทางสามนะคะ ซึ่ง คนที่มีความคิดแบบ fixed mindset เนี่ยเขาจะเชื่อค่ะว่าคนที่เก่ง หมายถึงว่าเขาเห็นคนอื่นที่เก่งหรือประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะคิดว่าเฮ้ยคนนั้นน่ะมีพรสวรรค์นะ หรือว่าฉลาดมาตั้งแต่เกิดนะคะ ซึ่งการเลี้ยงลูกแบบนี้มันก็คือการที่เอ่อเราเนี่ยสอนไม่สอนให้เขาคิดนะคะ แล้วก็เหมือนเราทำให้เขาทุกอย่างเลยไม่ให้เขารู้จักคิดอะไรเนาะ แล้วก็เราไม่ปล่อยให้เขาลองทำอะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เด็กอะเมื่อเติบโตเติบโตขึ้นน่ะ เขาก็จะเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะคิดหรือว่าจะลองทำอะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง จะคิดว่าแบบตัวเองทำไม่ได้ถึงไม่ทำเนาะ เออ จริงๆอ่ะอาจจะทำได้แหละ แต่ว่าเขาก็จะคิดว่าเขาไม่เก่งแบบคนนู้น เขาทำแบบคนนู้นไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย คนนู้นเก่งกว่าเขานะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะทำให้ลูกอ่ะเป็นคนที่อาจจะพัฒนาได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่เต็มศักยภาพของเขาที่มีนะคะ เด็กที่ถูกเลี้ยงมาให้มี growth mindset นะคะ ตรงเนี้ยเด็กเนี่ยเขาจะมีความที่แบบอยากเรียนรู้ตลอดเวลา อยากทำนู่นอยากทำนี่ มีความคิดแบบเขาเรียกว่าอาจจะมีจินตนาการหรือมีความคิดสร้างสรรค์ที่แบบดีนะคะ ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะค้นหาตัวเอง แล้วก็พบว่าตัวเองอ่ะมีความสามารถทางด้านไหนได้บ้างเนาะ คือเขาทำหนึ่งได้แล้ว แต่เขาก็จะลองทำสอง ทำสาม ทำสี่อะค่ะ ถ้าเด็กที่มี growth mindset เนาะ คือเขาจะไม่แบบหนึ่งก็หนึ่งไปเลย เขาจะแบบมีทางเลือกของเขาหลายๆทางในการที่เขาจะพัฒนาตัวเองเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะดี เพราะเขาก็จะรู้ว่าเขาอะเก่งได้ด้านไหนบ้าง แล้วก็แบบได้ลองทำอะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งและเขาก็จะมองเห็นคนที่แบบประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะมองว่าคนนี้เขาจะเป็นเด็กที่มีทัศนคติที่ดี คือเขาจะไม่มองว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะฉลาดหรือว่าเพราะมีพรสวรรค์ แต่เขาจะมองว่าคนที่เก่งที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นเพราะว่ามีความพยายามนะคะ แล้วก็เขาก็จะเอาความพยายามของคนคนนั้นอะมาปรับใช้กับตัวเขา ก็จะทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้เหมือนกับคนที่เขาเห็นเป็นตัวอย่างค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ในการเลี้ยงลูกให้มี growth mindset เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องทำอะไรบ้างเนาะ ข้อแรกเลยก็คือจะต้องให้ลูกรู้จักคุณค่าของความผิดพลาดในสิ่งที่เคยทำนะคะ คือทุกคนน่ะต้องเคยทำผิดพลาดอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าข้อผิดพลาดเนี่ยเราก็จะต้องแบบเรียนรู้มันแล้วเอามาปรับใช้นะคะ คือการที่สอนให้ลูกมี growth mindset เนี่ย การเกี่ยวกับความผิดพลาดที่เคยทำเนี่ย คือให้ลูกรู้จักคุณค่าของความผิดพลาดในสิ่งที่เคยทำนะคะความผิดพลาดเนี่ยเราก็ต้องสอนลูกว่ามันคือบทเรียนเนาะ เราสามารถสอนเมื่อลูกทำอะไรที่ผิดพลาดลงไปเนี่ย สิ่งที่พ่อแม่ต้องทำเลยเนี่ย คือถ้าเห็นลูกทำอะไรผิดพลาด ต้องหนึ่งคือใจเย็นก่อน ไม่ดุไม่ด่าไม่ว่าไม่กล่าวนะคะ แล้วก็ต้องไม่ทำให้ลูกรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นตราบาปติดตัวของลูกนะคะ หรือว่าการกระทำของเขาที่แบบเขาทำผิดพลาดเนี่ยมันเป็นจุดสิ้นสุดของเขาแล้วนะคะ เราจะไม่ทำแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้มันจะปิดกั้นการเป็น growth mindset ของลูกเนาะ แต่เราจะต้องสอนให้เขายอมรับในความผิดพลาดนั้นๆนะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ข้อต่อมานะคะในการเลี้ยงลูกให้มี growth mindset เนาะก็คือจะต้องให้ลูกเนี่ยสนุกกับความท้าทายต่างๆในชีวิตนะคะ คือหมอเข้าใจว่าหลายๆคนก็คงแบบห่วงลูกนะคะ แบบกลัวลูกจะเจ็บ กลัวลูกจะป่วย หรือกลัวลูกจะ มีได้รับอันตรายอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งแบบตรงเนี้ยคือเราอ่ะอาจจะต้องลองให้ลูกได้แบบลองท้าทาย challenge ในชีวิตของเขาบ้างให้เขาได้ลองผิดลองถูกบ้างนะคะ ซึ่งความท้าทายเนี่ยมันจะเป็นจุดผลักดันให้เกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เราสามารถสอนลูกให้แบบสนุกกับความท้าทายเนาะ ซึ่งแบบก็ให้ลูกทำอะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งอาจจะไม่เคยทำมาก่อนเนาะ เพื่อให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ลูกอาจจะอยากขอเล่นดนตรีเครื่องนึงเนาะ ซึ่งแบบอันนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย พ่อแม่บางคนก็โอ๊ยอย่าไปซื้ออย่าไปเล่นเลยเสียดายเวลาเอาเวลาไปอ่านหนังสือดีกว่าเนาะ เออ ตรงเนี้ยมันก็เป็นการปิดกั้นเขาแล้ว แต่ถ้าเกิดเราอะบอกว่าเออลองดูซิเกิดแบบอยากจะลองทำดูสิเกิดแบบลูกได้ขึ้นมาเกิดได้ลองทำเนาะให้เขาลอง challenge ว่าเขาทำได้ไหม ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะดีค่ะ เพราะว่าเด็กบางคนเขาจะมารู้ทีหลังเนาะว่าเขาก็มีความสามารถด้านดนตรีเหมือนกันไม่แพ้กว่าด้านการเรียนค่ะ ข้อต่อมานะคะในการที่จะเลี้ยงลูกให้มี growth mindset เนี่ยเราจะต้องใช้คำพูดที่แบบช่วยส่งเสริม growth mindset กับลูกนะคะคำพูดเนี่ยที่เราจะพูดกับลูกเนี่ยมันจะต้องเป็นคำพูดที่กระตุ้นให้ลูกเนี่ยมีการอยากเรียนรู้นะคะให้ลูกอยากท้าทายเนาะแล้วให้ลูกสนุกกับการท้าทายในสิ่งที่เขาเจอเหตุการณ์หรือปัญหาใหม่ๆนะคะเช่นมีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างเช่นลูกอยากเรียนว่ายน้ำเนาะซึ่งแบบเราก็เอออาจจะรู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยลูกอาจจะแบบเป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เริ่มหายแล้วเมื่อก่อนแบบเราก็ไม่ปล่อยให้ลูกว่ายน้ำเราเรากลัวลูกจะไม่สบายหรือหอบแต่ตอนนี้ลูกโตแล้วลูกอยากลองเรียนเนาะเราคืออาจจะรู้อยู่แล้วว่าลูกอ่ะอาจจะทำทำได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้แหละเดี๋ยวเกิดว่ายๆไปอาจจะเป็นภูมิแพ้แต่เราก็ พยายาม cheer up เขาก่อนเนาะให้ลูกได้ลองเรียนลองว่ายดูลองทำดูนะคะดูว่าเขาจะทำได้ไหมเนาะที่สำคัญเนี่ยเราจะต้องให้ลูกรู้จักผิดพลาดแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อนะคะยกตัวอย่างเช่นลูกอาจจะแข่งกีฬาแพ้เนี่ยอ่ะเวลาลูกแข่งกีฬาอุตสาหแบบฝึกซ้อมมาแล้วแต่ว่าก็แพ้คนที่เขาเก่งกว่าอยู่ดีเนาะซึ่งตรงเนี้ยเวลาเราพูดกับลูกอ่ะเราก็ต้องพูดว่าแม่รู้ว่าลูกอ่ะพยายามแล้วนะคะแต่คนที่เขาชนะเขาซ้อมมากกว่าเนาะครั้งหน้าถ้าอยากชนะเนี่ยเราก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเพื่อที่จะให้ชนะนะคะคือเราจะไม่อวยลูกนะว่าอุ้ยลูกเก่งแล้วคนนึงเขาฟลุกหรือว่าอุ้ยคนนึงเขามีพรสวรรค์กว่าเธอเธอก็เลยไม่ชนะอะไรเงี้ยเราพูดแบบนี้ไม่ได้เราต้องพูดแบบนี้การพูดแบบข้อแรกเนี่ยมันเป็นการพูดให้มี growth mindset คือให้ลูกเนี่ยกระตุ้นเห็นว่าคนนั้นประสบความสำเร็จอย่างไรเขาซ้อมอย่างไรแล้วก็กลับมาซ้อมแบบเขาก็จะได้ประสบความสำเร็จแบบเขาในทีหลังนะคะ การพูดชมลูกเหมือนกันค่ะคำที่เราใช้บ่อยๆแบบเก่งที่สุดฉลาดที่สุดนะคำพูดเหล่านี้ก็คือมันทำให้เด็กเข้าใจว่าตัวเองอะเก่งแล้วฉลาดแล้วนะคะจนบางทีมันจะทำให้เด็กมีอีโก้ที่สูงเนาะจนแบบ ยอมรับความผิดพลาดหรือว่าความที่แบบบางทีไม่สมหวังเนี่ยเขาจะไม่ยอมรับไม่ได้เนาะซึ่งการชมเนี่ยเราควรจะชมที่ความพยายามนะคะอย่างเช่นถ้าลูกสอบได้ที่หนึ่งเราก็ชมไม่ชมว่าลูกเก่งมากเราอาจจะชมว่าลูกพยายามดีมากหรือว่าลูกเลือกวิธีได้เข้าท่านะอะไรเงี้ยลูกแบบฝึกซ้อมอย่างดีลูกอ่านหนังสืออย่างดีลูกแบบพยายามอย่างมากลูกถึงแบบได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยเราต้องชมประมาณนี้นะคะซึ่งความการชมที่กระบวนการเนี่ยมันจะทำให้เด็กมีความกล้าแล้วก็มีความคิดที่ยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ไม่หลงตัวเองค่ะ ข้อต่อมาในการเลี้ยงลูกแบบ Growth Mindset นะคะ ก็คือเราต้องให้ลูกรับรู้แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองนะคะ คนเราเนี่ยค่ะไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกสติปัญญาหรือว่าความสามารถนะคะ ที่สำคัญเนี่ยก็คือเราต้องให้ลูกรู้จักข้อบกพร่องของตัวเองและให้ลูกยอมรับจุดนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยยอมรับข้อบกพร่องของเขาแล้วเนี่ยความไม่สมบูรณ์ของเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะกล้าพอที่จะแบบเอาชนะความบกพร่องของเขาแล้วก็ต่อสู้ความบกพร่องของเขานะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เขาพัฒนาตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เรารู้ว่าลูกเป็นคนที่ไม่ค่อยมีระเบียบเรียบร้อย หรือว่าอาจจะทำอะไรลวกๆทำอะไรเร็วๆเนาะ เราก็ต้องพยายามเตือนลูกนะว่าแม่คิดว่าลูกทำตรงนี้เร็วเกินไปนะ ช้าลงหน่อยดีไหม ลูกลองทำตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อนดีไหม อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งแบบตรงเนี้ยเราก็อาจจะแบบมานั่งคุยกับลูกแล้วว่าเออเนี่ยแม่รู้นะว่าลูกอะทำได้หลายอย่าง อ่ะอาจจะสอบได้ที่หนึ่ง หรือว่าทำอันนี้แข่งอันนี้ชนะอะไรเงี้ย แต่ว่าแม่คิดว่าตรงเนี้ยเรื่องของการแบบมีความระเบียบลูกยังน้อยไปน้อย ถ้าไงลูกน่าจะต้องแบบฝึก เอ่อ ทำให้มันเรียบร้อยกว่านี้ แม่คิดว่ามันจะดีกว่านี้มากๆเลยนะคะ คือการที่เรารู้ข้อบกพร่องตัวเองอะมันจะทำให้เราพัฒนาตรงจุดนั้นค่ะข้อต่อมานะคะ ในเรื่องของการเลี้ยงลูกให้มี growth mindset เนาะ คือเราจะต้องมุ่งไปที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร กระบวนการ กระบวนการที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มากกว่าผลลัพธ์ที่ได้เนาะ คือยกตัวอย่างเช่น ลูกอ่ะ อาจจะไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหม เราก็ต้องถามลูกค่ะว่าลูกไม่ชอบตรงไหนของภาษาอังกฤษเนาะ เราต้องมาช่วยกันหากันนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกบอกว่าก็ไม่ชอบเฉยๆอะ อะไรเงี้ย เวลามานั่งคุยแล้วลูกไม่ชอบเฉยๆ ไม่รู้ไม่ชอบอะไรเงี้ย เราก็ต้องกระตุ้นให้ลูกคิดค่ะว่าจุดไหนของการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยที่ลูกไม่ชอบเนาะ ลูกอาจจะเริ่มคิดได้แล้วว่าอ๋อจำคำศัพท์ไม่ได้เนาะ หรือว่าแบบครูสอนแล้วไม่ทัน ครูสอนเร็วไปอะไรเงี้ย คือเมื่อลูกเขาแบบรู้ว่าเขาไม่ชอบภาษาอังกฤษ แล้วเขาสามารถที่จะแบบแตกมาได้ว่าเขาไม่ชอบเพราะอะไร คือเหมือนกับเรารู้สาเหตุอะ ลูกรู้สาเหตุ เรารู้สาเหตุ เราก็ต้องมานั่งคุยกันแล้วว่าเราจะทำยังไงให้ลูกแบบชอบเรียนภาษาอังกฤษขึ้นมา โอเคจำคำศัพท์ไม่ได้ เราก็อาจจะอันนั้นเดี๋ยวแม่ช่วยท่อง อาจจะแบบช่วยกันจำ ทำเป็นเพลงให้มันคล้องจอง ให้แบบสนุกกับภาษาอังกฤษไป หรือว่าถ้าครูสอนเร็วเกิน ก็อาจจะลองคุยกับครูดูว่าเออสอนให้ช้านิดนึงได้ไหม อาจจะไม่ทัน หรือว่าอาจจะขอไปเรียนเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะทำให้แก้ปัญหาได้ถูกจุดเนาะ คือตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแรงผลักดันเหมือนกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับการสอนให้ลูกเนี่ยรู้จักแบบการคิดหาคำตอบของปัญหาที่เขาเจอนะ อันนี้คือเป็นหัวใจของการที่แบบเราจะสอนให้ลูกมี growth mindset เลยนะคะ ก็คือการที่ต้องสอนให้ลูกเนี่ยรู้จักคุณค่าของเอ่อกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างเช่นนะคะพอพูดอันนี้อาจจะแบบงงเนาะยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าลูกอยากกินเค้กอ่ะเราจะทำเค้กวันนี้กัน เราก็จะต้องชวนลูกแล้วอ่ะไป ไปซื้อของอุปกรณ์กันก่อนแล้วก็จะต้องนั่งรถไปใช่ไหมคะขับรถไปอ่ะไปร้านเบเกอรี่พาลูกไปด้วยเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่พาเขาไปซื้อแล้วก็ต้องบอกเขาว่าเนี่ยแม่อ่านมาเนาะมีอันนี้ต้องซื้ออันนี้เอาอันนี้เอ๊ะอันนี้ไม่มีเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีไหมอยากได้เค้กรูปอะไร อยากจะได้เป็นแบบอะไรประกอบเอาสีอะไรก็ช่วยกันเลือกอุปกรณ์กันมานะคะอ่ะผงฟูแบบไหนอ่ะน้ำตาลเอาแบบไหนดียี่ห้อไหนลูกชอบสีอะไรก็เลือกกันมาพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บเริ่มทำเค้กใช่ไหมคะระหว่างเราทำเค้กก็ให้ลูกช่วยทำเนาะขั้นตอนการทำอ่ะใส่ผงฟูใส่แป้งนวดแป้งอ่ะตรงนั้นอาจจะมีอุปสรรคในการทำเนาะก็จะมาต้องมาช่วยกันคิดแล้วจะทำยังไงเอานวดมือไม่ขึ้นอ่ะไปเอาเครื่องมาดีไหมให้ลูกแบบลองคิดว่าเอาทำไงนวดเนี่ยมันก็นวดเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นอ่ะลูกก็จะเออไปเอาเครื่องมาไหมแม่อะไรเงี้ยบางทีลูกบางคนฉลาดเนาะก็อ่ะไปเอาเครื่องมาช่วยกันใส่ช่วยกันทำทำออกมาเอาไปเข้าเตาอบออกมาเป็นเค้กช่วยกันประกอบนะคะช่วยกันแบบให้ลูกได้สร้างจินตนาการเนาะออกมาเป็นเค้กหนึ่งก้อน มันจะดีกว่าการที่คุณแม่ให้ลูกคุณแม่ทำคนเดียวเค้กออกมาพอเสร็จแล้วเรียกลูกมากินนะคะซึ่งแบบตรงเนี้ยการที่เราพาลูกไปทำกิจกรรมหรือว่าให้ลูกได้เรียนรู้วิธีกระบวนการที่จะทำสิ่งของอันนึงมาเนี่ยมันจะทำให้เขามีการเติบโตทางความคิดนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเรากลับมานั่งคิดนะคะว่าเฮ้ยจริงๆไม่ต้องขับรถไปซื้ออุปกรณ์ก็ได้รถติดเออสั่งแกร็บมาก็ได้จริงไหมหรือว่าอาจจะแบบไปรถไฟฟ้ากันก็ได้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาขับรถติดไปนะแล้วก็อาจจะกลับมานั่งคุยกับลูกเมื่อกี้ลูกคิดว่า เมื่อกี้เราเสียเวลาไปตรงไหนมากไหมหรือลูกคิดว่าตรงไหนเราควรจะปรับแก้ก็ให้ลูกได้ช่วยคิดนะคะเพื่อที่จะได้แบบดีไซน์การทำงานออกมาอีกแบบนึงนะคะหรือว่า ผงฟูยี่ห้อนี้มันไม่ค่อยขึ้นเลยหรือบางทีลูกอาจจะนึกได้เออลูกเห็นเมื่อกี้มีอีกยี่ห้อนึงดูท่าจะดีกว่าเพราะว่ามันเหมือนกับคนซื้อไปเยอะกว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะได้แบบมี growth mindset แล้วว่าเฮ้ยที่หลังถ้าเกิดจะทำเค้กไปซื้อเอาอีกยี่ห้อนึงไม่เอายี่ห้อนี้แหละเพราะอันเนี้ยมันทำออกมาแล้วไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการที่สอนให้ลูกมี growth mindset นะคะซึ่งแบบข้อเนี้ยเป็นจุดดีมากๆเลยเราจะต้องมุ่งเน้นไปที่กระบวนการนะคะมากกว่าผลลัพธ์ก็คือง่ายๆคือเราพยายามพาลูกทำกิจกรรมทุกอย่างที่เราคิดจะทำค่ะ ข้อนี้นะคะมันก็คือหมายถึงการที่เราเนี่ยไม่ควรเร่งรัดลูกเนาะหรือว่ามองแต่ ผลลัพธ์ผลสำเร็จนะคะแต่ควรมองที่กระบวนการที่ลูกทำเนาะจุดมุ่งหมายของการที่จะมี growth mindset เนี่ยคือมันเป็นการที่ให้ได้ใช้ความคิดแล้วก็ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำนะคะหรือว่าที่อาจจะแบบไม่เคยคิดว่าจะทำได้มาก่อนเนาะซึ่งไอ้สิ่งที่แบบเราไม่เคยทำหรือว่าไม่คาดคิดว่ามันจะทำได้เนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆ แล้วมันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะศึกษาหรือการจะทำนะคะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่แบบจะทำให้มันสำเร็จเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ มันอาจจะต้องใช้เวลาใช้กระบวนการในการคิดการออกแบบการดีไซน์การที่จะทำสิ่งนี้ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นคือการที่เราพยายามมีปัญหากับลูกบ่อยๆก็ดีนะคะ อย่างเช่นตั้งโจทย์ตั้งปัญหาให้ลูกมา ถ้าบางทีแบบลูกไม่รู้จะคิดอะไรเราก็ตั้งโจทย์ปัญหามาเลย ให้ลูกได้ลองคิดได้ลูกลองดีไซน์ให้ลูกทำเหมือนเป็นโครงงานออกมานะคะ ให้ลูกได้ลองดีไซน์ทำออกมานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ให้เขาใช้เวลาในการใช้จินตนาการหรือว่าใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ของเขาเนี่ยลองออกแบบลองทำอันนี้ออกมา มันก็จะออกมาเป็นงานชิ้นหนึ่งเนาะ ซึ่งงานชิ้นนั้นน่ะประสบความสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าสิ่งที่ลูกได้มันคือการที่ลูกได้รวบรวมความคิดได้รวบรวมแบบสติของเขาหรือว่าการแก้ปัญหาของเขาเนี่ยในการที่จะทำงานนี้ออกมาค่ะ ความคิดแบบ Fixed Mindset นะคะ ซึ่งตรงข้ามกับ Growth Mindset เนี่ย คือเขาจะคิดว่าเด็กฉลาดเกิดจากพ่อแม่ฉลาดหรือว่าคลอดออกมามีพรสวรรค์คนนี้เก่งเป็นอัจฉริยะ ลูกเราอ่ะไม่เก่งแบบเขาหรอกอย่างเงี้ย เพราะว่าเราอ่ะก็ไม่ได้เรียนเก่งเหมือนกับพ่อแม่เขา หรือว่าแบบลูกเราแบบก็ไม่ได้เก่งแบบเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งแบบมันเป็นความคิดที่ผิดนะคะ ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนความคิดของพ่อแม่ก่อนเนาะในการที่จะสอนให้ลูกมี growth mindset อะคือเราต้องทำความเข้าใจว่าความเก่งแล้วก็ความฉลาดเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญคือความเพียรพยายามความขยันนะคะ พรสวรรค์เป็นแค่สิ่งเล็กๆเท่านั้นเลยค่ะ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วอะคือเราก็จะต้องสอนลูกนะคะ ให้เขาอะมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเขาสามารถทำได้นะ ถึงแม้จะรู้ลึกๆว่าเฮ้ยทำมันยาก มันอาจจะยากมากที่จะทำ แต่เราต้อง cheer up ลูกให้เขามีความมั่นใจว่าเขาต้องทำได้นะคะ แล้วก็ต้องสอนให้เขามีความพยายามนะ แล้วก็ให้เขาพยายามให้ถึงจุดมุ่งหมายของเขานะคะ การชมลูกนะคะก็เป็นสิ่งที่ดี แต่อย่าชมที่ผลลัพธ์มากนะคะ ให้ชมที่กระบวนการ เช่นลูกแข่งดนตรีชนะ ลูกแบบเฮ้ยอาจจะเก่งอยู่ละ แข่งดนตรีชนะ ให้เราชมว่าแม่ดีใจมากเลยนะที่ลูกอะพยายามแล้วก็ฝึกอย่างหนักจนสามารถได้รับชัยชนะนะคะ จุดนี้คือเวลาพอลูกได้ยินนะเวลาเราพูดแบบนี้ว่าเฮ้ยแบบพยายาม ลูกเก่งมากเลยพอลูกแบบฝึกหนักแม่รู้ว่าที่ลูกแบบได้ที่หนึ่งลูกเก่ง ลูกได้ที่หนึ่งลูกชนะเขาเพราะลูกฝึกหนักมาก ตรงนี้มันจะทำให้เขาเป็นคนที่มีความพยายามแล้วเขาจะฝึกฝนตัวเองต่อไปเรื่อยๆเป็นการพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะคะ ดีกว่าเราชมว่าลูกเก่งมากเลย ลูกอ่ะมีพรสวรรค์นะเก่งเหมือนแม่เลยเล่นดนตรีเก่งเหมือนแม่เลยถึงได้ชนะอะไรอย่างเงี้ยคือตรงเนี้ยมันจะเป็นการเหมือนกับทำให้เด็กมีอีโก้ที่สูงขึ้น แล้วก็ทำให้เขาแบบเออฉันมีพรสวรรค์อยู่แล้วฉันไม่ต้องพยายามหรอกฉันไม่ต้องฝึกละจบแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการปิดกั้นความคิดของเขานะคะ การสอนให้ลูกแบบรู้จักตั้งเป้าหมายใหม่นะคะ เรื่อยๆหลังจากที่แบบเป้าหมายเดิมสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็เป็นการสอนให้ลูกมี growth mindset อย่างหนึ่งนะคะ มันก็คือการที่เราจะสอนให้ลูกเนี่ยมีการ challenge ก็คือการแบบทดสอบการลองท้าทายตัวเองนะคะ แล้วก็ค้นหาความสามารถของตนเองค่ะ ซึ่งการที่ลูกมีเป้าหมายไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นการที่พัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็รู้ความสามารถของตัวเองว่าเราไม่ได้เก่งแค่หนึ่ง เราอาจจะมีความสามารถ สอง สาม สี่ ได้อีกนะคะ ซึ่งจุดเนี้ยคุณพ่อคุณแม่สามารถทำได้นะคะ โดยการที่ให้ลูกได้ลองทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่แบบไม่เคยทำมาก่อนนะคะ อย่างเช่นเล่นดนตรีที่ไม่เคยเล่น เล่นกีฬาที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะ หรือว่าตอนนี้เซิร์ฟสเก็ตกำลังดังเนาะ เราก็อาจจะอยากเล่นใช่ไหมไปลองเล่นดูอะไปลองดูให้ลูกได้ลองทำใหม่ๆนะคะ แล้วก็แต่ต้องดูเรื่องความปลอดภัยด้วยเนาะ แต่ก็ให้คือให้เขาได้ลองทำนะคะ หรือ อยากจะลองเรียนภาษาใหม่ๆที่ไม่เคยเรียนมาก่อนนะคะ ก็ให้เขาได้ลองเรียนให้เขาได้ลองทำนะคะ การลองการได้ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นการเปิดโลกของลูกนะคะ แล้วก็ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะ การที่เราจะมีการพัฒนาตัวเองเนี่ยคือการที่เรา ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ อันนี้เรื่องจริงเลยคือการพัฒนาตัวเองคือการที่เราแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยการที่เราจะเก่งได้เรื่อยๆอ่ะเราต้องได้ลงมือทำได้ลองทำนะคะ ไม่ได้อยู่เฉยๆจะเก่งขึ้นเรื่อยๆขึ้นมาเองมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ ซึ่งมันก็เหมือนกันที่การที่ลูกเนี่ยได้ลองทำสิ่งที่ว่าไม่คิดว่าจะทำได้หรือว่าเกินความสามารถนะคะ ถึงแม้จะทำไม่ได้ไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ลองทำแต่ว่าก็จะได้รับกระบวนการเรียนรู้แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทำงานนะคะ ซึ่งเป็นการพัฒนา growth mindset อย่างหนึ่งเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ลูกอยากเรียนภาษาอังกฤษที่แบบมันยากเกินความสามารถของเขา อาจจะแบบลูกยังเพิ่งอยู่ประถม แต่แบบอยากลองเรียนของมัธยมดูอะปล่อยลองลองให้ลูกได้เรียนดูนะคะ เราก็คือสนับสนุนลูกนะคะ ให้ลูกเนี่ยได้พยายามให้ลูกได้ลองหาวิธีการสอบผ่าน ให้ลูกได้ลองเรียนนะคะอ่าดูเนาะ ถึงแม้ผลลัพธ์ออกมาอาจจะไม่ผ่าน อาจจะไม่ได้ อาจจะแบบไม่ได้แบบได้ถึงขั้นมัธยมนั้นนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ลูกจะได้แน่นอนคือลูกอาจจะได้กระบวนการนะคะ กระบวนการที่แบบจะนำไปสู่การประสบความสำเร็จ อย่างเช่นแบบว่าอ่ะได้กระบวนการอ่านคำศัพท์แบบใหม่ จำคำศัพท์แบบใหม่นะคะ หรือว่ามีวิธีการผูกความคิดใหม่ๆของเขากับแบบภาษาไทยกับภาษาอังกฤษผูกขึ้นมาใหม่ๆ มันก็จะเป็นการพัฒนาความสามารถของเขานะคะ คือเราพยายามอย่าพูดว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอกอย่าพึ่งเลยเกินความสามารถมันมันคืออายุมากเกินนะลูกอย่าพึ่งเลยอะไรเงี้ย คือตรงนี้มันจะเป็นการปิดกั้นการเรียนรู้ของเขานะคะ เราต้องพยายาม cheer up ลูกแล้วก็ฝึกฝนลูกให้ลูกได้ลองทำค่ะ เราเนี่ยนะคะจะต้องปลูกฝังลูกค่ะ ให้รู้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะเขาไม่ได้อาศัยโอกาสหรือพรสวรรค์นะคะ แต่ว่ามันเป็นที่เขาพยายามเขาอดทนเขาฝึกฝนถึงจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ บางครั้งเนี่ยลูกอาจจะแบบไม่ได้อย่างที่ตั้งใจหวังเนาะอาจจะไม่ชนะการแข่งขันนะคะ เราก็ ไม่ควรที่จะแบบพูดยอลูกนะ ถึงแม้ลูกผิดพลาด คือปลอบใจได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่ายอลูก อย่างเช่นว่าลูกเก่งที่สุดแล้วคนนั้นอ่ะเขาเก่งกว่าเพราะเขาแบบเขาเขามากับดวงเขาไปบนบานศาลกล่าวมาเขาเลยชนะอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องพูดนะคะ ประมาณว่าคนนั้นที่เขาชนะเนี่ยเขาอะ เขาฝึกฝนมากนะคะ แม่รู้ว่าลูกก็พยายามนะคะ แต่ถ้าเกิดคราวหน้าลูกอยากชนะเนี่ยลูกก็อาจจะต้องพยายามมากกว่านี้เนาะจะได้ชนะนะคะอ่ะก็จะเป็นการที่แบบทำให้ลูกเนี่ยกลับมาแบบพยายามฝึกอดทนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วโลกนี้มันไม่มีอะไรที่ได้มาโดยดวงนะคะ หรือว่าพรสวรรค์ค่ะ ทุกอย่างมันอาศัยความอดทนความพยายามทั้งนั้นค่ะ สรุปก็คือเรื่องของ growth mindset เนี่ยนะคะ ก็คือมันก็คือการที่เราอะสอนให้ลูกอะรู้จักความสำคัญของกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์นะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือให้ลูกเนี่ยมีความพยายามในการที่จะ ไปสู่ผลลัพธ์อันนั้นที่ลูกต้องการนะคะ ซึ่งณจุดเนี้ยไอ้สองอันเนี้ยมันประกอบกันเนี่ยมันจะทำให้เด็กที่แบบมี growth mindset เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างเมื่อเขาโตขึ้นเนาะ คือมันจะทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถนะ เป็นผู้ใหญ่ที่มีความสามารถค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ มีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ รวมถึงมีความทันเหตุการณ์นะคะ สามารถปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ได้นะคะ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งทุกเรื่องนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มีความสามารถที่จะเรียนรู้ แล้วก็ฝึกตนเองได้ในทุกรูปแบบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สถานการณ์โควิดแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดคนที่มี growth mindset ที่ดีเนี่ย เขาก็จะเริ่มกลับมานั่งคิดแล้วว่าเขาจะทำอะไรที่จะสามารถที่จะหาเงินได้มากกว่างานที่เขาเคยทำอยู่ที่มันแบบถูกระงับไปจากการที่แบบเป็นโควิดเนาะเขาก็อาจจะแบบมาทำนู่นทำนี่อาจจะทำอาหารทำเบเกอรี่นะคะ หรือว่าทำเครื่องดื่มนะคะ หรือว่าอาจจะขายของออนไลน์เนาะหรือว่าเป็นการแบบทำอะไรอ่ะอาจจะทำธุรกิจแบบรูปใหม่ขึ้นมานะคะ แบบใหม่ขึ้นมา ซึ่งแบบตรงเนี้ยมันก็เขาเรียกว่ามีความคิดที่แบบต่อยอดได้ แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทุกสถานการณ์ค่ะ เรื่องของการเลี้ยงลูกของแบบ growth mindset นะคะ ก็คือจริงๆแล้วสังคมไทยเนี่ยค่ะ เป็นสังคมที่เราค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรเราอาจจะประคบประหงมลูกนิดนึงเนาะอาจจะแบบช่วยลูกทำทุกอย่าง ไม่ค่อยให้เด็กได้คิดเอง เราอาจจะเป็นคนช่วยลูกคิดนะคะ บางคนถึงขั้นแบบอยากจะสอบแทนลูกเลย หรือว่าอาจจะแบบอยากจะทำแทนลูกเลยนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าใจเย็นๆนะคะ เรารู้ว่าลูกเรามีความสามารถลูกเราทำได้นะคะ เราอาจจะแค่ไกด์ไลน์เขานิดๆนะคะ ให้เขาแบบลองหาวิธีการทำนะคะ รู้จักการแก้ปัญหา การที่ลูกเกิดปัญหาขึ้นเนี่ย เราอย่ามองว่ามันเป็น เรื่องที่ความผิดพลาดของลูก หรือว่าลูกแบบทำผิดมาเลยมีปัญหา แต่ให้เรามองเป็นข้อดีนะคะ การที่มีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ย แล้วเราสามารถที่จะช่วยกันแล้วแบบผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้อะเมื่อเรามองย้อนกลับมาเราได้อะไรจากปัญหานั้นเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบวิธีการแก้ปัญหาวิธีการคิดรวมถึงการป้องกันที่จะให้อนาคตต่อไปไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ ซึ่งการที่เราสอนลูกแบบ growth mindset เนี่ยมันจะช่วยทำให้เขาเนี่ยเติบโตนะคะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพในสังคมไทยแน่นอนค่ะ วันนี้ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆต่อมาเรื่อยๆค่ะ วันนี้หมอขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ